ทำไร พี่หนุ่มทำอะไร ไม่มาเก็บของข้างล่างแล้วมีไอ้วอลอะ ทำอะไร
ดาวดาวดาว
อ้าว อ้าว
ตายเลย
อ้าว เฮ้ยก่อหาย โอเค ฮะ อะไร
ไม่ได้โลกมา
เวแล้วไง เย้ย
กูรู้แล้วนะเมื่อกี้
โดยเผื่อถึงด้วยเนี่ยกู
เหี้ยซ้ายกูขวา
สายตีเดียวพี่สายตีเดียว โอ้กว่าจะถึงอ่ะมันมันตายแล้วเนี่ยพี่ แล้วมันเห็นเรามันคือจบเลยนะนี่ อุ้ยเกาะสามเกาะสองอยู่นี่นะ
เรากูเรากู
ตรงนี้มีเกาะสอง
ได้เกาะสองแล้วได้เกาะสองแล้ว
ตรงนี้ก็อีกเกาะสอง
ได้แล้วได้แล้ว
มียาไหม
มีมีทางสองกองแต่ไม่มีไอ้วอล
เฮ้ยไก่ไก่ อยู่ตรงซากซ้ายตัวหนึ่งอ่ะอีกตัวหนึ่งไม่เห็นนะไม่ต้องมากับผมก็ได้ ดาว เอ้าดาวอีก คนละตี้กัน แต่ว่ามีสองตี้ที่ลงตรงนี้
เอ้า
เออ โอ้ยมันจะชุบกัน Where is it
บนบ้านเหรอ
อยู่ข้างล่างพี่หนุ่มตรงหน้ารถโอ้ยแตก โอ้
ไอ้เหี้ย
ดีไม่เต็งเข้าหัว ว้าว โอ้ยมาจากไหนอีก พี่หนุ่มมันมาแล้ว โอ้ยืมโคโน่หน่อย โอ้โหอะไรเนี่ย หนีมาจากวงฟ้าอื้อเลย เจอตัวแล้วอยู่บ้านรถเอ่อเหลืองเหลืองขาว แตก เจอตัว ไอ้วอแดง ตรงกลางนี่เลย โอ้ตาในดาว ตั้งหลักตั้งหลัก ต้องมีสักวันที่รหัสเราบินนะพี่หนุ่ม เขาเรียกรถไหลครับ
ไอ้กูมีมาตั้งหลายปีแล้วแต่
มันมันไม่ใช่บั๊กนะมันเป็นรถไหล airdrop อยู่ไหนวะ เฮ้ยสวย
นี่ไง
เว้ย
อุ้ย
โอ้ยเฮียตีเป็น
อุ้ยอยู่นี่แล้วเหรอเนี่ย หลังรถ เอ้ยปิ้วหนึ่งปิ้วหนึ่งปิ้วหนึ่งเอ้ย ดาวหนึ่งนะเหลือตัวผู้หญิงหลังหินอ้าตายอ่าตาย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 อ่า ตายตายตายสา อุ้ยขอโทษครับสกายเริ่มมาแต่ไกลแล้ว รถมา ไอ้เหี้ย กำลังจะขึ้นรถเลย พี่หนุ่มซ้ายตรงรถไถนาก็มีนะ <laughs> มีตัวเก็บ airdrop ผมพี่หนุ่มดาวไปแล้ว เพิ่งลงมันเพิ่งลงเอ้าเก็บปืนมาผิดพี่หนุ่ม เวรแล้วกูเก็บปืนมาผิด
โอ้ยเจ็บนะ ชุบอยู่ตา
อืมอืม
ใส่ปัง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 
โอ้ยยี่สิบกว่าคนเลยเหรอวะ
ร้อยนัดใน airdrop เก็บไปยัง
ใหญ่เลยใน
มีเกาะมีเกาะข้างในนี่นะ มีไอวอ ไอวอยา ไอวอยาในบ้านไหมไปเก็บของก็ได้สกายเลอร์ไปสกายเลอร์ไปละสกายเลอร์ไปละ
โคตรเจ็บเลยตา เกาะเทศบาล
เกาะเทศบาล <laughs> เกาะคุณเก็บขยะ
เทศบาล เราจะเอาเพจอะไรไป
เก็บของกันเก็บของกันไปวะ
เอายืนยืนเก็บของนั่นอ่ะ
<laughs> อุ้ยถ้ามันวิ่งลงมาพี่ อุ้ยอย่ายิงกู
หลายทาง ถ้าเราแตก การกระโดดโลหลายทาง ถ้าทาง
เออ อุ้ยไม่ดาว
มี โมนี่
แต่ปอนซ้ำศพผมไม่จำไหนว่าผมจำไม่ได้
ชนมาชนมาชนมาโอ้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันโหนสลิงอ่ะ มันโหนสลิงพี่หนุ่ม
ไปไปโก้โก้
เออ
เออเออเออ
เออ
อะไร อะไร
เอ้ยดาวแล้วพี่หนุ่มดาวแล้ว ขอเก็บศพหน่อยหลบมา อุ้ย ทำอะไรทำอะไร
ไอ้วอ
ทำอะไร ทำอะไรอะ ทำอะไร ทำอะไร พี่หนุ่มทำอะไร ไม่มาเก็บของข้างล่างแล้วมีไอ้วอลอะ ทำอะไร พี่ทำอะไรพี่ทำอะไร
มาแล้วมาแล้ว
อ้าว อ้าว
ไป ไปเลย
อ้าว เฮ้ยก่อหาย
โกถ่ายตั้งแต่ลูกแรกแล้ว
อุ้ย อุ้ยมุมก็เสียเปรียบเลย ไม่ได้ถือปืนช้าไว้ด้วย
ตาชุบได้ชุบได้
อันนี้ไก่นี่ไก่ไม่เอาเอาไปเอาตัวเป็นก่อน ไอ้สองตัวเนี้ย
ได้ออกไปยก เอาไปเรียวนี่ลวกมันไปสองคนเลยเนี่ย
ว้าว
ตายหมด
ไม่มีไอวอลแล้วพี่
สวนแม่งเลยแม่งเลย โอ้ยไปสอง ตามวงกีบตามเถอะไปข้างหน้าก็ได้มันอยู่ในวงในในวงอะ
เอ้า สวย โอ้กระสุนลูกซองแปดสิบนัด
ดีนั่นเป็นแม็กเดวิดมันได้เป็นซองลวงตาได้แน่นอน
ไม่ทันได้ยิงอ่ะ
เฮ้ยตีละตัว
โอ้ยตัวล่างก่อนเลย
ต้องต้องเอาไอ้ตัวล่างอ่ะนะไอ้ตัวบนมันเป็นไอ้ตัวบนไก่ แล้วไก่ตัวเดียวไอ้มานั่งยิงมานั่งยิงมานั่งยิง
อ้าว
อุ้ยไก่
โอ้ผิดปืน <laughs> ผิดปืนแต่จะเอาแม็กเซเว่นยิง
ไอ้เหี้ยอะไรกันสองยาวยิงระยะไกล กูดูไม่กระเพงแม่ง
บอกให้ลูกซอง สวยสวยสวย